สวัสดีพี่น้องครับ ท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพทุกท่านครับ กับช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ พาโชเฟอร์ใหม่มาทดลองงานครับวันนี้ครับ เป็นได เป็นได <laughs> อับดุล นายอับดุลครับ อับดุลอิบราฮิม <laughs> เอา ให้อาจารย์ดุลครับ อาจารย์ดุล วันนี้ครับ มา ปกติคันนี้ออยเลอร์เป็นคนขับนะครับ ออยเลอร์ไปโรงเรียนครับผม จอดอยู่บ้านไม่ได้ใช้งานครับ ก็เลยให้อับดุลครับผม อับดุลเอ้ยมาขับครับวันนี้ โอ้โห เป็นมวยวะพี่น้อง <laughs> เบรกเบิ่งได้เลยล่ะ <laughs> เสียงยังยิกๆ ว่ะ คืออยู่ดอก วันนี้ครับผม โหลนล้อเหล็กนะครับ แม่ยายครับผม แม่ยาย แม่ยายของโหลนล้อเหล็กนะครับ โดนรถชนครับ โดนรถชนก็เลยไม่ได้มาทำงานครับ พาไปโรงพยาบาลนะครับ ไปดูที่โรงพยาบาลกัน ก็เลยให้สารวัตรครับผม มาขับคันเล็กครับวันนี้ครับ คันใหญ่จอดครับ <laughs> คันใหญ่จอดครับ คันใหญ่วันนี้เราจอดนะครับ ที่น้องไฉไลครับ จอดนะครับ จอดเนื่องจากว่ามันเหลือแต่งานรถดำครับผม เหลือแต่งานรถดำ ก็เลยต้องรอให้รถดำเสร็จงานนะครับ ค่อยไปทำนะครับ วิ่งรถดำไป รถดำก็รถดำชุดเดียวกันครับผม เรามีรถดำชุดเดียวครับ ถึงแมคโครเราจะมีหลายตัวแค่ไหนครับผม ถ้ารถดำเราไม่มีนะครับ มันก็งานไม่เร็วอยู่ดีครับ เพราะว่า รถดำมันก็มีชุดเดียวครับ มีแค่สามคันเราเนี่ย เมื่อวานยังไม่จบครับ งานบ้านนี้ มันงานออกเรื่อยๆ ครับ ทีแรกก็ว่า 50 60 70 รถครับพี่น้อง เอาไปเอามา 100 กว่าเที่ยวแล้วครับนี่ บ้านนี้ครับ นี่มันตักลูกรังครับ งามบ่เดี๋ยวนี้ ลูกล่างงามบ่ ฮะ โอ้ งามตัวนี้เนาะ
เลิกขอบ
ฮะ
เลิกขอบก็ต้องได้จอเด้
คือบ่ขุดลงลึกๆ กัน คือขุดตื้นเนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นเอาดินร่วมไป
ยังวานแล้ว
เอาเพิ่นเลิกลงว่าดินเนาะ
สารวัตรมันบ่ขุดลงลึกๆ ไหนๆ ก็สิได้อัน เอามาถมอยู่ มันฮอดแล้วนี่ ฮอดดินเหนียวแล้ว ได้แค่นี้แหละ ฝาท้ายเปิด เอาละวันนั้น พอดี ใส่หลายๆ งานเขียว มีแจเลื่อนไหม เอามา เดี๋ยวตั้งอันนี้ให้ ลงมา มันยางบ่เกินกันปานใดแม่นบ่ เฮาขันออก ตอนนั้นเฮาขันออก วันนี้เฮาขันเข้ามาเลย เมื่อกี้นี่เราตั้งปั๊มให้พี่ใหญ่ใหม่ครับผม ให้พี่สดใสใหม่ หลายๆ คนก็จะรู้ว่า อยากรู้ว่าถามว่าผมตั้งตรงไหนครับ ตั้งตรงนี้นะครับ นี่ ตั้งตรงนี้ครับ เอาน็อตนะครับ เอากุญแจเลื่อนนะครับ มาขันตัวนี้ออกนะครับ ขันตัวนี้ออกแล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไป อันนี้เป็นการตั้งเข้าให้แรงขึ้นให้เร็วขึ้นครับ ปั๊มมันก็จะ มุมปั๊มมันก็จะกินน้ำมันดูดน้ำมันเยอะขึ้นครับ ถ้าเราตั้งเข้าไป แล้วคลายออกก็คือมุมปั๊มก็จะน้อยขึ้นนะครับ อันนี้ผมทีแรกช่างเขาตั้งไว้พอดีแล้วนะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งพี่ใหญ่ของเรานั่นสดใสนี่ ปั๊มน้ำมันปั๊มโซล่านะครับ ไม่ไหวครับ ผมก็เลยหมุนออกนะครับ คลายออกช่วยเครื่องครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บก็เลยตั้งเข้าใหม่ครับผม เพราะว่ามันตัวเดินมันจะ ถ้าเราตั้งไม่เสมอกันนะครับ ตัวเดินมันจะอ่อนข้างหนึ่งนะครับ ทีนี้ตั้งเข้าไประดับปกติแล้วครับ ตัวเดินก็แรงเท่ากันแล้วครับทีนี้ครับ เป็นปั๊ม K3V K3V 63 ครับ K3V 63 ก็คืออัตราการไหลก็คือ63 ลิตรต่อนาทีต่อลูกนะครับ2ลูกก็เป็น120นะครับ126 ลิตร ต่อนาที ก็จะเท่าหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของ รถ200นะครับของรถใหญ่ รถ200ก็คือมันจะไหล 200ขึ้นนะครับ200กว่าลิตรขึ้นไป200ขึ้นไป ต่อนาทีครับ แล้วก็มี ให้สารวัตรสังเกตดูดีๆแล้ว โอลิงครับรั่วครับตัวนี้ครับ โอลิงหัวครับโอลิง ตัวนี้แหละ มันรั่วครับ ทีแรกนึกว่าแป๊บขาดแป๊บมัน รั่วครับ สังเกตดูดีแล้วตัวนี้ครับมันไหลอาบลงไป นี่ครับ ยังทำงานแจ๋วครับพี่ใหญ่ของเรา เทอร์โบน่าจะ แกนเทอร์โบน่าจะสึกแล้วแหละเพราะว่ามัน น้ำมันเครื่องมันเริ่มรั่วแล้วครับ รั่วที่แกนเทอร์โบครับ สังเกตดูท่อไอดีมัน มีน้ำมันเครื่อง เยิ้มบ้างแล้วครับ เร็วขึ้นครับทีนี้ เดินก็จะเสมอขึ้น หมุนเข้าไป เกือบหนึ่งรอบครับเมื่อกี้นี่ เครื่องยังรับได้ครับเครื่อง นี่ครับเราใช้รถเก่าครับเราต้องรู้จัก ปรับปรุงเอาครับแนวใดเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเอาครับพี่น้อง เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ครับรถเก่า <laughs> คือเวลาที่เราซ่อมเนี่ยครับเราไม่ต้องเกรงใจเราไม่ต้องกลัวอะไรครับ ไม่ต้องย่านห้างเฮ็ดไปรถครับรถเก่าเนี่ย ถ้าเป็นรถใหม่ล่ะเราจะไม่กล้ายุ่งเลยนะ รถใหม่นี่ครับเราไม่กล้ายุ่งเลยในเรื่องพวกนี้ครับ กลัวว่ามันจะพังเยอะกลัวมันจะ เพี้ยนไปเยอะนะครับ แล้วเราก็ตั้งไม่เป็นด้วยนะครับผมถ้าเป็นรถใหม่ รถใหม่ต้องใช้ เกจวัดนะครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับเป็นระบบ คอมพิวเตอร์นะครับไฟฟ้า ต้องให้ช่างศูนย์นะครับเข้ามา ทำของเขาเองครับ แต่ว่ารถเก่าของซีนี่เป็นไดนี่พี่น้อง เขาอยากได้เร็วเขาก็ตั้งเขาครับ ว่าแต่เครื่องรับไหวครับอยากได้เร็วเท่าใดก็ได้ครับ ถ้าเราตั้งเขาเยอะๆเครื่องมันก็รับไม่ไหวครับ นี่พอดีแล้วครับเนี่ย แต่สามารถตั้งอีกได้ไหมได้นะครับแต่ว่าเอาแค่นี้พอ ตอนนี้รถดำกับแลนมาท่านมั่นครับ โอ้ น้ำมันไฮดรอลิกไหลอาบเลย งานรถดำนะครับ งานที่ต้องขุด ใส่รถดำตามหมู่บ้านแบบนี้ต้อง ยกให้พี่ใหญ่เขาครับ เหมาะสำหรับเขาครับผม รถดำแล่น 3-4 คันนี่พี่น้อง มาเลย ไม่เหมาะกับงานที่จะเอารถใหญ่นะครับมา จอดนะครับจอดยืนตักครับ ให้ พี่เล็กเขาจัดการไปนะครับพี่เล็กน้องใหญ่ครับ น้องๆของเขามีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆ <coughs> พี่เขาตัวเล็ก <laughs> นะครับเร็วขึ้นครับพี่น้องตั้งเรา สวบ สารวัตรบอกว่า control ก็นิ่มขึ้นด้วยครับ เบาขึ้นครับเพราะว่ามันเบาขึ้น เวลายกมันก็เวลา มันก็ทันใจขึ้นครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์โชเฟอร์ใหม่ก่อนครับ ตักอุ้มๆครับ <laughs> ตะวิ่งไก่ สารวัตร ลูกลังสวยๆครับ เป็นไดโชเฟอร์ใหม่คือว่า ฮะ
คือ สบาย สบาย
คือว่า
สบาย
สบายอยู่บ่ เอ้ย <laughs> อย่าให้มันดับเด้อ
บ่มีดับ บ่มีดับ
ดับเทื่อไปมื้อนี่
ดับสองเทื่อตั๊ว
<laughs>
บ่ดับได้ ออกตัว ออกตัวออกจากคุณมา ยกดับ
เอ้ย พยายามอย่าให้มันดับ มันดับบ่กำอยู่มันบ่เนี่ย
บ่
เอามันติดอยู่บ่ สตาร์ทติดอยู่บ่ อ๋อ เนี่ย โอเค โอเค เบิ่งอัน ยามแลงเบิ่งหม้อ เบิ่งอันน้ำมันนำ น้ำกลั่นมันน่ะ
ไปยังไปแล้ว เขาก็ถอดออกเบิ่งกัน
มันชาร์จแฮง สาเหตุมันรถคันนี้
ลงดิน
ฮะ
ลงดิน
ว่ามันชาร์จแฮงโพด มันเลยฟด อะไรวะ
อ๋อ
หม้อมันเดือด
เดือดเกิน
น้ำมันเดือด น้ำหม้อมันเลยเดือด พอมันเดือดแล้วมันบก มันเลยแห้ง
อ๋อ
พยายามเติมดูๆ เอา
พยายามเติมกันดูๆ เอา
เออ เอา โอเคครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปย้ายรถซานี่ครับผมไปงานชั่วโมงครับผม งานชั่วโมง ทำงานชั่วโมงครับวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ